จากร้าน3ดอกมอเตอร์ไบค์เมืองโคราชครับ รีวิว PCX 160 ปี 2023 ครับ รถเครื่องเดิมครับ นิ่มๆเลย รถปี 2566 2023 ครับ คันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ระบบเบรก ABS รถบ้านมือเดียวครับ สีเทาดำตรงเล่ม เทาแลมโบแท้นะครับ 2023 สวยๆเลย น้ำมันเครื่อง น้ำมันเฟืองท้าย ไส้กรองอากาศ เปลี่ยนให้แล้วครับ เรียบร้อย ยางหน้ายางหลังดอกเต็มด้วยนะครับ ไฟเลี้ยวแต่ติดครบครับ ไฟสูงต่ำติดครบ Idling Stop ไฟผ่าหมากใช้งานปกตินะครับ เบรก ABS ใช้งานปกติครับ รถเดิมแต่งสวยครับ สภาพสวยมากครับ เดี๋ยวดูใต้เบาะครับ อยู่บล็อกสวยๆเลยครับ เครื่องมือติดรถ คู่มือรถ สมุดรับประกันอยู่ครบนะครับ รีโมทไม้ไอติม บาร์โค้ดอยู่ครบครับ อะไรที่ต้องมีคันนี้มีครบหมดนะครับ เอกสารครบภาษีไม่ขาดนะครับ ถึงพฤษภา 2569 ครับ ยาวๆเลย 1 ปีเต็ม รถปี 2566 ครับ 2023 เป็นรถมือเดียวนะครับ สีเทาดำตรงเล่ม คันนี้ประกันศูนย์ยังเหลือถึงปี 69 นะครับ ยาวๆเลยครับ หายห่วง เอกสารครบพร้อมโอน รับประกันการโอน 100% โอนไม่ได้รับซื้อคืนเต็มราคา ทั้งสดและผ่อนนะครับ ร้านอยู่อำเภอเมืองโคราช คันนี้ดาวน์เริ่มต้นที่ 3,900 ครับ รถสภาพสวยมากครับผม คันนี้ไร้ริ้วรอยเลยนะครับ เจ้าของเดิมดูแลดีมาก ใครหาใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ สวยๆพร้อมใช้ ราคาไม่แพงครับ